มาจ้าพี่น้องจ้า อ้าย
ไปพี่น้อง นำมันไป ขวยแม่มันสิอุ้มอุ้มมุกจังซี่แหละพี่น้องแต่ขวยถึกนี่มันสิมี วันอยู่ทางแปวมันทางหูมันไหม
มีสองลูกอีกครับ
สองลูกอีก มันผัวเมียกันอีกใช่บ่ ทันบ่
กันจ้ะ
พี่น้องเบิ่งทางพุ่น
นี่จ้ะ
เห็นแวบๆแล้ว เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ
เจอผัวเพิ่นนะคะพี่น้องเอ้ย
ผัวมันออกเบิ่งกันพี่น้อง
นี่จ้ะ
ไป อีกตัวหนึ่งบ่ ไปพี่น้องขวยนี่มีสองฮะทางพี่เขา เพิ่นขยับให้เขา ขวยสองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพิษกันอีกแล้วครอบครัวนี่ แยกกันอยู่อีกแล้วพิษกันอีกแล้ว
คือคนนี่แหละค่ะ ผัวเมียกันกับพิษกันนี่แหละค่ะ ลงไปในตัวเมีย
เจ้าว่าอย่างไรพี่น้องสิเอาอยู่บ่ เด้เกือบท่อพี่น้องเอ้ย อึดใจสุดท้าย
จ้า
มา ไป